พอเรื่องขังแปดฉายที่โคลิเซียม ฉายเสร็จ ออกจบโปรแกรม ได้มา6 ล้านกว่า เจ้าของหนังเป็นเทวดา ตอนนี้เราหนังก็คู่กันมาเรื่อย จนมาทั้งสาวห้าสาวแรงสูง อะไร จำไม่ได้มันเยอะเป็น10 เรื่อง หัวใจร้อยห้องอะไรอย่างเงี้ยได้ตังค์ทุกเรื่อง แล้วก็ ตอนหลังก็ส่วนอุเทนก็ มาอยู่ที่บ้านเพราะว่าตอนนั้นก็มีแฟนแล้วก็รู้สึกจะมีปัญหากับ นางเอกคนหนึ่งก็ได้จากพวกเราไปแล้วคือภาวนาชนะจิต อุเทนก็มากินนอนอยู่บ้านผม กินนอนอยู่ที่บ้านก็ไม่เป็นไรผมว่าตอนแม่ เจ็บป่วย แล้วเป็นมะเร็ง แล้วก็ไม่มีที่รักษาผมก็ไปให้รักษาที่ วัด ไอ้ถ้ำศรีวิไลตรง ไอ้ภูแค
หน้าพระลาน
หน้าพระลาน ผมพบว่าอาจารย์ท่านเก่งเรื่องมะเร็งไง ผมก็เลยบอกว่าเทนเอาแม่ไปไว้ที่โน่นดีกว่า นอนอยู่อย่างนี้มันไม่มีประโยชน์ไม่ได้แล้ว ผมก็ให้ คนเอารถ ใส่รถตู้ไปไว้ที่ฝากหลวงพ่อไว้ ก็แต่มันเป็นหนักแล้วไง แม่ก็สิ้นบุญไปแม่อุเทนนะสิ้นบุญ ผมก็จะได้ช่วยเพื่อนทางอ้อมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาจัดงานที่วัดไอ้วัดลาดพร้าว เผาศพแม่ผมก็ช่วยเขาจนเสร็จงานแล้วก็นั่น ก็ทุกคนก็ต้องจากกันทั้งหมดนะครับแม้กระทั่งคนที่ว่าเก่งๆในหนังนั่งข้างผมเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องไปเหมือนกัน
ยัง ยัง
แต่เขาไม่รู้ว่าไปเมื่อไหร่ ทุกคนไม่มีใคร
แข็งแรง แข็งแรงมาก
อุเทนเนี่ย อุเทนปีนี้ก็77ยังอ่อนอยู่ผมนะ เขาเดือนกรกฎาคมวันที่19หรือ18เนี่ย แต่ผมเนี่ย7 กุมภา แค่เขา3-4 เดือน5 เดือนเลย เนี่ยต้องเป็นเงี้ยวันนี้นางเอกครับนางเอกรุ่นเดียวกันนี้มาเต็มเลยครับ มาข้างหลังนี่เต็มเลยเดี๋ยว ไม่รู้ว่ารุ่นตากล้องจะทันหรือเปล่านะเดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จัก มี ไอ้ก้อยธาริกาธิดาทิตไอ้อูมวิยดาอุ มาลิน นิพาพรนงนุชไอ้โป้ย ก็มีเยอะโอ้ยเต็มหมดนางเอกทั้งนั้น นั่งเนี่ยนางเอกทั้งนั้น
ถ้าเราไปแค่ก็จะ
อ้าวไป
คุณจะอยู่นานๆนะ
เดี๋ยวถามความรู้สึกของป๋าฤทธิ์ลือชาอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนไมค์นิดนะป๋า
เออ
นะครับ ผมกับป๋าอุเทนเนี่ยสนิทกันแบบไหนเล่นหนังในปัจจุบัน
โอ้อุเทนนี่ก็มาสนิทกันตอนเลิกเล่นหนังแล้วเนี่ยมาคุกคีกันอยู่กับพวกป๋าเอสเนี่ยก็สนิทกันหน่อยตอนเล่นหนังผมเล่นกับเขาน้อยมากเพราะว่าเขาเนี่ยเป็น ไม่ใช่ระดับแบบ ตัวตึงๆแบบป๋าเอสสรพงษ์สมบัติอย่างเงี้ยผมจะคุกคีกันบ่อยๆเพราะต้องปะทะกับผมหมดผมผู้ร้ายมันน้อยคน
นางเอกอะนางเอกเป็นไง
นางเอก ก็นี่แหละพวกต้องตัวตึงๆทั้งนั้นแหละเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ป๋าดามเขามีปัญหาไงผมก็ต้องรับคนเดียวเลย
อ๋อ
ปะทะทั้งนางเอกทั้งพระเอก
ปาดางก็มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่อง
ปัญหาเรื่อง เรื่องอะไรของเขาก็ไม่รู้เรื่อง จำไม่ได้ละรู้ว่าเขามีปัญหาเขาเลย ทิ้งผมไว้คนเดียวต้องคอยปะทะอยู่กับพวก
ของ อ๋อ
นางเอกพระเอกคนเดียว
แล้วฉุดนางเอกบ้างไหม
นางเอกก็ต้องฉุดทุกเรื่องนะครับเพราะว่าไม่ฉุดนี่พระเอกมันก็ไม่เก่งนะครับมันต้องให้ผมฉุดก่อน
อ๋อ
ถึงจะไปสร้างความแค้นให้กับพระเอกเขา
ใช่แต่เขาตาม
คนดูจะได้สะใจ
เขาก็ตามล่าเรา
ก็ตามหน้าเราก็บทหนังไทยก็มีอยู่เท่านั้นแหละครับ ก็มีหลังๆก็มีพวก เผากระท่อมอะไรนะยิงภูเขา
ระเบิดภูเขาเผากระท่อม
นั่นแหละเขาสะใจเขาชอบดูกันแต่มาดีหน่อยก็ของพวกปลาหลองเนี่ยเขา
จนจะ
ระเบิดรถถังระเบิดเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นมาหน่อย
ลง เออ รถไฟ
รถไฟชนกัน ก็สำหรับวันนี้ก็มาเพราะว่าคิดถึงเขานะเพราะว่ายามที่เขาอยู่ก็เฮฮาสนุกไปด้วยกันเนาะ
ใช่ทุกคนต้องตายหมดครับ
เพราะ ตายไหม
ตายหมด
อ๋อ
ไม่มีใครเหลือ
แต่สำหรับผมสองคนเนี่ยตายยากเพราะว่าผมไปออกกำลังกายกันทุกวันทุกวันนะครับเมื่อคืนเดินกี่ชั่วโมงเอางี้
ไม่ วัน 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนะครับเดินออกกำลังกายกันนะ
3-4 ชั่วโมง
โอ้ยไม่ใช่สนามศุภนะครับสนามศุภมันกว้างไปไม่ใช่สนามบาสนะครับสนามบาสก็เล็กนิดเดียวเนาะ
เออ
นี่เล็กกว่านั้นอีกอะผมเดิน3 ชั่วโมงอะถ้า
ไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลยดิ
ใช่ใช่ใช่
คนออกกำลังกายนี่เขาต้องเดิน
แล้ว
ตัวเปล่าใช่ไหม
แต่มี
แต่เราเนี่ยต้องเวรกรรมต้องถือไม้ไปด้วย
ถือไม้ไปด้วย
มันก็เลย
มีไม้อะ
ทำให้ มีภาระเรื่องน้ำหนักอะไรที่ถือแต่ว่า พอเล่นแล้ว
สายตาต้องดีเลย
สายตาต้องดีด้วยสิ
ต้องดีจริง
ไม่ดีก็ต้องคว้ากระเป๋าอยู่เรื่อยนะ ก็ผมก็เดินกัน4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงทุกวันนะครับ ผมเดินกันรอบโต๊ะครับรอบโต๊ะมันต้องใช้สมองนะโต๊ะ เดินไปต้องใช้ความคิดด้วยไหม
ใช่ครับ
แล้วต้องหลอกคนเป็นไหม
เป็น
ต้องหลอกคนเป็นด้วยเสียคน ครับวันนี้ก็รู้สึกเสียใจเนาะแต่ว่าอย่างที่ป๋าเอสบอกว่า มันต้องตายกันอะไม่รู้จะทำไงตอนนี้ก็เหลือน้อยลงไปแล้ว เหลือน้อยลงไปเหลือน้อยลงไป
พระเอก ปีนี้ไปหลายคน3 ปีมานี้ไปหลายคน
พระเอก มาถี่มากหลังๆเนี่ยนะ
แต่
ถี่มากนะครับ
ตอนถึงเรานี่จะห่างหรือกี่
ห่างสิ ห่างสิแต่เขาไม่ออกกำลังกายแบบพวกผมเนี่ยผมนี่ โอ้พอเสร็จแล้วเนี่ยเหงื่อตกก็มีนะเพราะมันเดินกันบ่อยๆเนี่ย
ผมไม่ได้คุยไม่เคยคุยไม่ให้ใครฟังเลย ผมนี่ยังขับรถเนี่ย ไม่เป็นไรตำรวจทางหลวงอะไรไม่เป็นไรผมไม่ขับรถ404 50 60อยู่เลยนะ
โอ้โห
โอ้ ผมงานมันเยอะ
ผมไม่ได้เขา
งานไปช่วยงาน
เป็นสสเขาต้องวิ่งทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็คนมารอแล้ว แล้วหลับซะหน่อยพอเย็นเริ่มเย็นนะผมจะบอกภารกิจสสให้นะ เริ่มบ่ายไปนะเตรียมตัวอาบน้ำปะแป้งให้ดีนะ งานบวชงานแต่งงานโกนผมไฟ
งานศพ
วันเกิดงานศพ
เช้า
โอ้
ก็ยกขันหมาก
ยกกันมาอีก
ขึ้นบ้านใหม่
ผม คุณแม่ขอร้อง
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ทำเพื่อประชาชนประชาชนเลือกมาก็ขอบคุณ ทุกท่านครับ
ใจ ต้องเป็นที่ใจอะ
ตั้งใจรักตั้งใจรัก
แต่ของผมเนี่ยผม อยากจะใช้ชีวิตบั้นปลายให้สบายหน่อยนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว
เชิญถ่ายรูปเลยครับ
ค่อย คุยกันใหม่เดี๋ยววันเผาก็เรามาคุยกันอีกทีเนาะ
จ้าจ้า
วันนี้ก็มารำลึกถึงงานสวดของคุณอุเทนบุญยงเพื่อนรักของผมนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวป๋าพาไปหน่อยดินะเดี๋ยวอ่ะป๋าพานี่นะนานๆนะท่านจะมาเป็นพิธีกรให้นะ
มันจะเป็นพิธีกรแนะนำให้รู้จัก
เดี๋ยวก็จะพา แนะนำให้รู้จักด้วยเป็นพิธีกรบอกนะ บน
เดี๋ยวให้แฟน
มาเลยมาเลยมาเลย นะนะนะ
เดี๋ยวให้แฟนอุเทนพาไป รู้จักกับนางเอกรุ่นน้องพี่นิดหน่อย รุ่นน้องผมนิดหน่อย
มีใครบ้างมางาน
ที่มางานวันนี้
แนะนำ
ก็มีอ่ะ โอมพี่โอม
ใช่ใช่กันอยู่ข้างในนะอยู่ใน นะ
สัมภาษณ์อะไรเอ่ย
จะสัมภาษณ์ความรู้สึกกับป๋าอุเทนเนี่ยนะ
ไปสัมภาษณ์เลย
จ้า เอาพระ คุยหน่อยครับ นะเนี่ยเคยสนิทกับป๋าอุเทนบุญยงนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเล่น
นะ
เล่นหนังเล่น
พูดถึงครับพูดอธิบายครับผม
เล่นหนังด้วยกันค่ะ <chuckles> แล้วก็เวลาเขาเปิดร้านอาหารตอนนั้นก็ไปช่วยกันเลี้ยงโต๊ะแชร์เลี้ยงอะไรก็ไปกินกันใช่ค่ะไปร้านพี่อุเทนกันน่ารักค่ะน่ารักมากๆคิดถึง
พี่สัมภาษณ์เลยนะเดี๋ยวหนูไปถ่ายรูป
ค่ะ ก็ไปข้างหลัง ไปไหนค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวต้องพูดถึงป๋าหน่อยนะครับผม
<clears throat> ส่วนพี่เทนนะคะ ก็รู้จักกันรักกันนะคะ พี่เทนจะเรียกไอ้นกไอ้นกไอ้นกอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่ามีงานอะไรพี่เทนจะไปคู่กับพี่เอสกรุงศรีวิไลก็ถ้าเจอพี่เอสก็จะเจอพี่เทนด้วยกันนะคะ ก็รักพี่เทนนะคะ ที่มาเนี่ยก็มาด้วยความรักและอาลัยค่ะ ค่ะ
ครับ ที่ครับผมที่ก็แขกที่มาร่วมงานก็เคย สนิทกับป๋าอุเทนบุญยงเนาะความรู้สึกครับคุณพี่ที่ท่านจากไปนะครับ
ก็เสียใจนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วก็เคยร่วมงานกับพี่เขามา ก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะ พิมพ์
ค่ะ
ความรู้สึกครับที่
<laughs> ค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ที่พี่เขาไปกะทันหันนะคะ ก็ขอให้ พี่เทนจงไปสู่สุคติภพนะคะ
นี่แหละ งานกับ ป๋าอุเทนนะ
ก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่อุเทนนะคะ ก็เสียดายเพราะพี่เขาเป็นผู้ชายที่หล่อมากเป็นพระเอกที่หล่อที่สุดในยุคนั้นเลยนะคะ หล่อจริง ๆ เลยค่ะ แล้วก่อนที่เขาจะเสียยังเจอกันตอนแกไม่สบาย แกก็ยังหล่ออยู่เลยค่ะ ขอให้ไปเป็นเทวดานะคะ
ครับผมนี่คือ ที่เขาเคย คุยกับป๋าอุเทนแล้วเคยร่วมงานกับป๋าอุเทนนะก็ยังมีอีกหลายท่านนะรวมทั้งศิลปินดาราต่างๆตรงนี้นะผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของ ป้าพี่ๆนี่นะเรียกอย่างนี้นะครับสวัสดีครับผมพูดถึงพี่อุเทนดีครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เสียใจนะคะที่พี่เขาจากไปเร็วน่าจะอยู่ไปอีกหน่อย เนาะก็เป็นพระเอกในดวงใจเรา
ครับผม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ พี่ครับผม
ค่ะก็
พูดถึง
คิดถึงพี่เขาค่ะ แล้วก็ไม่ทราบว่าพี่เขาไม่สบายติดเตียงมา2 ปีแล้ว เพราะว่า พี่เขาก็ค่อนข้างเก็บตัวนะเงียบๆลูกหลานเราก็ไม่ได้เจอกันทีนี้พอบอกว่า
ใช่ไม่ค่อยได้เจอ
เสียชีวิตเราก็ตกใจเหมือนกันเสียดายพี่เขาค่ะพี่เขาเป็นคนมีความสามารถเยอะมากและเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีค่ะ
ใช่
ครับผม ขออนุญาตอ้อมอยู่นะฮะ พี่ครับขอความรู้สึกสักนิดครับผมกับพี่อุเทนที่จากไปครับ
ค่ะ ตกใจค่ะ เสียใจมากนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าพี่เทนจะไปเร็ว เพราะว่าเคยเห็นครั้ง เจอกันครั้งสุดท้ายก็ไปงานวันเกิดพี่เล็กธานินทร์ อย่างน้อยพี่เทนก็เป็นพระเอกคนหนึ่งของเรานะคะ ที่เราเล่นหนังด้วยกันค่ะ เสียใจพี่เทน ไม่เป็นไรค่ะ ขอพี่เทนไปสู่ภพสุคติด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมขอความรู้สึกครับที่ป๋าอุเทนจากไป
สวัสดีค่ะพี่ ก็ เสียใจนะคะ เสียดาย เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมาก เคยถ่ายหนังด้วยกัน เป็นคนนิสัยดี แล้วเราก็ไม่เจอกันนาน มาเจออีกทีพี่เขาก็ไปสวรรค์แล้ว ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องทุกท่านนะคะ เสียคนดีๆไป
ครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่
ครับ ครับนี่ฮะคนนี้สนิทมากฮะ
ถามก่อนสัมภาษณ์ก่อน
อาจารย์สวัสดีครับผมไหนพูดถึงป๋าอุเทนครับเอาตัวนี้ก็ได้ฮะตอนนี้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปบอก
ให้พี่นาทีสัมภาษณ์ก่อน
อ่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะเอา
ค่ะได้
สนิทมากเลยนี่ก็สนิทมาก
แต่เดี๋ยว ค่ะ
เกี่ยวกับพี่เทน
สวัสดีเหรอคะกล้องดี <laughs> สวัสดีค่ะ
ได้เลย